สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็ก Channel นะครับ คลิปนี้มาอยู่ที่อู่ช่างบ๊อบนี่ครับช่างบ๊อบครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้วันนี้เดี้ยงครับ <laughs>
เรื่องมาหลายวันแล้วครับ
เดี้ยงหลายวันแล้วเปล่า ร้านนวดไม่เปิดครับก็เลยเดี้ยง <laughs> ปวดขาครับ นี่ครับ เอาเจ้า ลำกรีนครับ มาทำเครื่องครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็น ฝาสูบครับนี่เรียบร้อยครับ ไปทำมาแล้ว ไปทำวาล์วมาแล้วครับ โอ้ นี่ครับ วาล์วนี่รั่วไปตีบาววาล์วมาใหม่ครับ ตีบ่าววาล์วเรียบร้อยครับ ตีบ่าววาล์วเปลี่ยนหมวกวาล์ว
ลูกเลี้ยงมาเลย แค่เมื่อไหร่ขาดเลยไปซื้อ
นี่ครับอยู่ที่อู่ช่างบ๊อบสองวันแล้วครับนี่
นั่นเลยกินบ๊อบยุกอ่ะข้าวหนึ่งว่ะ
ซื้ออะไรมาเรียบร้อยครับปัดตุง
ไม่น่าลูกยาง
นี่น้ำมันเครื่องที่ใช้ก็ตัวนี้เลยครับ ดิบูล่าริบูล่าเอ็ก หรือว่าเชลครับเชลริบูล่าเอ็ก
โอ้เขาให้เงินบ่ไปไทยน่ะน้ำมัน
<laughs> ตัวนี้จะเป็นชุดแหวนครับชุดแหวนชุดเอ่อ ชาร์ปครับชาร์ปแหวน ปะตุงนี้จะเปลี่ยนเฉพาะชาร์ปก้านนะครับชาร์ปก้านแล้วก็เปลี่ยนแหวนลูกสูบนี่ใช้ของเก่าครับ ลูกสูบยังดีอยู่ครับ นี่ครับล้างรอเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้จะเป็นประเก็น ก้นแครงครับ ประเก็นทองอ่าง อีซูซุ หก เอช อี หนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นประเก็นครับประเก็นแท้อีซูซุครับแท้หมด <laughs> ประเก็นแท้ครับประเก็นแท้ ปะตุงบินอยู่ไหนปะตุง อืม ประเก็นเท่าไหร่เนี่ยประเก็นนี่
ว่า กินมันหมดไป หมื่นห้าพันห้าร้อย
ไม่เฉพาะประเก็นเนี่ย
ไม่รู้ว่ากินก็ ประมาณสองพันห้า
ใช่ไหม นี่ครับ ปะตุงบอกว่าเฉพาะอะไรที่ซื้อนี่ เฉพาะอะไรที่ซื้อก็มีน้ำมันเครื่องแหวนนะครับประเก็น ประเก็นท้องอ่างแล้วก็ประเก็นฝาสูบ ชาร์ป
แยกกันตะเกียนนู้นลื่นหรอ
หมดไปอ่าหนึ่งหมื่น
ยี่ตี้เนี่ยมุสลิม
ห้าพันห้าร้อยบาทนะครับ
ตึกปูนเลยหรอ หลัก มาเลย หลัก
นี่จะเป็นชุดลูกสูบครับ
สาม
โอ้ล้างเรียบร้อยแล้ว
นะเดินโรเดินโรตาเลยพี่หรอ เดี๋ยวตุ้งตุ้งชอได้หนึ่งเก้าพัน
เอ้ยคันปานวมยกลูกเลยบ่
ยกลูก
เท่าไหร่
หนึ่งสาม
อืม
แต่ตามการลวดไหน
เฟืองอะไร
มันดี เพื่ออะไรบอก เจ็ดสามเก้า เจ็ดสามเก้า
ขอตามมันสิบสี่หนึ่ง สิบสี่หนึ่งของฮิโน่มั้ง
คนละอย่างกัน คนละอย่าง
โชคใหม่ด้วยครับปัดตุงเปลี่ยนโชคด้วยโอ้สุดจัดครับ เอ้าทำไมมันสั้นเลยปะ
ยังไม่ได้ยืดเนาะ
แล้วแม่งยืมกุญแจแป๊บนึงพี่ไปจูนจาน
เอ็งตรงเขาปวดตุ้งเรามันก็ได้เอง รถมาเรื่องรถไฟแล้ว
สาเหตุที่ควันดำแล้วก็เสียงนะครับนี่เกิดจากตัวนี้ครับ ตันหมดเลยครับ รัว ไอดีครับ รัวไอดีนี่เขม่าตันหมดเลย นี่ครับ นี่ครับมาแล้วช่างมาแงะงัดแงะแล้ว ฟื้นคืนชีพแล้วครับเจ้า ดำกรีน
ต้องเอ๊ะไอ้ติติเกิน นี่ อ่า เออว่าไปดูแถวโคราช คือพุ่งกับเบ้ล่ะมันได้ทำห้องวิมูน่ะ จะพูดด้วยมันมันโม ไอ้น้องเนี่ยปกตินี่กินรุ่นเนาะ
แกเลย
เออก็มุ่งมา
เอาจุนเลย
ไอ้คุณแทนที่โต
ดันมาไป
แล้วที่เราเนาะมันหมู
ว่า ตามเลย เดี๋ยวนี้จะมุมมันดีนะ
นาลินา ลินา เกรียป่ะ โอ้โคราชน้ำท่วม
พูดให้มันถึงอันนี้เด้อ เนี่ยบาร์เนี่ย บาร์เขาที่มาใหม่เนี่ย ลบๆอ่ะ
โรงกลึงกี่ เขา mark มาให้เลยครับโรงกลึงอ่ะ เขาบอกว่าใส่ตามที่ที่ mark มา จะได้เป๊ะเลยเพราะว่าเขาเออ เขาเอ่ยยังก่อนเขาเขาบดบาว่ามาแล้วป่ะ
อืม
หลายครั้งละ
รุ่นตอนลูกในหนอถูก
<laughs> เจ๊แต่เมียนรวนซาลอยเนาะ
ที่ต้องตั้งมาเลยทำมันเตอร์หาตู้เบย
อืม
อยากได้กินร้อยห้าสู้เลย
<laughs>
ก็เลยปลอบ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  แล้วก็ไปตั้งแต่คอยไฟดิ
แมน เปิด นี่ครับดูขมเหลาครับ <laughs> เต็มเลยครับ
อะไรที่ลึกบ้านบ้านเดิน เราซ้อมไม่ได้บอกเองเลยนะ
มันลึกบาบาเลยลูกเล่นที่ยังพอแล้ว
ลึกบ้านบ้านเลย
นอกเกียร์ต้องเกียร์ตัวอย่าง
<laughs> เค เอส เค เอส โอ้ ปลาตุงหม้อใหญ่ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นชุด
มีโทรศัพท์มีโทรศัพท์ เฮ้ยโอ้โหเมียดาราเมียดาสุดเจ็ดเลย
เขาสายผู้ใดคะ เขาสายผู้กำลังเบานี่อยู่แล้ว
เฮ็ดเสียงโทรศัพท์เฮ็ดคือสมัยแต่ก่อนหนูเว้ย
<laughs> เขาชอบแบบอนุรักษ์ของเก่าเนาะ ตันหูเดียวป่ะสร้าง
ครับ นี่เด้หูหากอะเครื่องหนึ่ง
หูหาก็เกือบป่ะ เกือบมีแต่เกือบเลยป่ะ
ครับ
มั่วอะไรสิ
หืม อาญะเลยไหมป๋า
ไหน
นั่นน่ะ เห็นบ่น่ะเป็นกำเลยไหม
ปาด เจ้าข้อออกเห็นอย่างนี้ว่าไว้เลยนี่ บ่อนุรักษ์ไว้ติ
<laughs>
ฮะ
เอาไว้คือเก่าบ่
เออเอาไว้ที่เก่าตัวเนาะ
อืม
แล้วก็ที่ว่า
วันนี้ก็อันนี้อันนี้ก็มีขมเอาได้มิ่ม
มีไหม
นี้ครับนี่
มันเป็นเพราะอะไรครับ
เต็มเลย นี่นี่ เป็นเพราะวาล์วอืม
เพราะวาล์วมันรั่ว แสดงว่าวาล์วรั่วเกือบทุก เกือบทุกวาล์วนะครับแต่ไม่มากเท่าตัวนี้เนาะ
อืม
ไม่มากเท่าอ่ะตัวนี้เป็นสูบสูบสูบหก
สุบ สุบหก หนึ่ง
วัน
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
ใช่ไหมไหนดูก่อน
หก ฮะ
ไม่ใช่นั่นสูบหนึ่ง
ไม่อันนี้มันตีผิดดิ แต่ปกติตัวนี้มันอยู่ข้างด้านหลังนี่ไม่ใช่ป่ะ
นี่หลัง
เอออันนี้หน้าดิเนี่ย ก็หนึ่งสองสามสี่ ห้าไงหก
อ้าวแล้วทำไมมันตีนี่มาอย่างเงี้ยล่ะ นับมาจากนู่นเหรอ
ก็มันตีผิดเนาะช่างบอกว่าทำไมมันตีไม่ตีไปทางนี้ไป
ใช่ไหม
เออ อย่างนี้เวลา
<laughs> งี้เราไปใส่กลับมาจากนี้ไปก็ผิดผิดเลยนะนี่
ผิดแล้วเนาะ
อืม อ๋อมันทำให้ช่างงงเหรอเนาะ
ช่างมาดูแล้วเนาะทำไมไม่ตีจากทางนี้ไป
อืม เออ แสดงว่าตอกผิด ต้องจำไว้เด้อตอกสับเนาะ ถ้าไปใส่ตาม ตามที่ตอกนี่ สูบหนึ่งจะเป็นสูบหกทันทีเลย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ